สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม Undertale นะครับ อันนี้ตอนที่ 3 แล้วเนาะ ครั้งแล้วเราก็เดินผ่านมาเรื่อยๆผ่านกับดักมาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะมาเล่นกันต่อเลยแล้วกันเนาะ อันนี้อะไร ชีสอันเนี้ยอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานแล้วล่ะ มันดูเหมือนจะติดอยู่ที่โต๊ะแล้วล่ะนะ หรอ แล้วทำอะไรได้ไหม ทำอะไรไม่ได้ มีรูหนูตรงนี้หนูต้องอยากกินแน่เลยนะคุณผู้ชมเนาะ มีเสียงนะแต่คุยด้วยไม่ได้นะคุณผู้ชมนะอ่ะงั้นไปดีกว่านะคุณผู้ชมนะคงไม่มีอะไรไปดีกว่าจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ อะไรคุณผู้ชมเป็นประตูกลเหรอนะฮะเหยียบแล้วจะหล่นไหมฮะ <laughs> เหยียบ อ่ะไปไม่ได้นะคุณผู้ชม อันนี้หลับอยู่เหรอคุณผู้ชมนะเป็นตัวแซดคือหลับเนาะ ขอกฟี่ขอกฟี่พวกเขาไปหรือยังล่ะเนี่ยฮะขอกฟี่ขอกฟี่ ผีตัวเนี้ยมาเอาแต่พูดว่าแซดแซดแซดนะซี่ซี่ซี่ แล้วก็เป็นเสียงดังวนเวียนกันอย่างนั้นแหละทำเหมือนกับแกล้งทำเป็นหลับตลอดเลยเนาะ จะเคลื่อนย้ายมันโดยใช้กำลังดีไหม คุณผู้ชมเราขอโนก่อนได้ไหม อ๋อถ้าโนก็ไม่ได้แล้วบังคับแล้วล่ะคุณผู้ชม <laughs> แหมเราอุตส่าห์แบบใจดีเราไม่อยากใช้กำลังทำอะไรทั้งนั้น เนาะเพราะว่าทอเรียลเตือนว่าเราควรจะใช้ friendly นะคุณผู้ชมใช้ความเป็นมิตรในการจัดการนะอ่ะใช้แรงและอุ้ย อันนี้คือ Napstablook นะคุณผู้ชม Napstablook Act นะคุณผู้ชม Napstablook Check Flirt หรือ Cheer นะคุณผู้ชม Flirt นี่จีบนะ Cheer นี่ก็ให้กำลังใจนะคุณผู้ชมเราให้กำลังใจก่อนมาเรายังไม่อยากจีบผี เธอเราเนี่ยได้ยิ้มให้อย่างอดทนกับ Napstablook นะคุณผู้ชมนะ ดูเหมือนจะอ่ะร้องไห้เหรอ <laughs> ว้ายว้ายว้ายโอ้ย Napstablook เนี่ยดูเหมือนจะรู้สึกดีขึ้นกว่านี้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะ ถ้าอย่างนั้นเรา flirt แล้วเราจีบแล้วคุณผู้ชม ฉันจะจัดการแก ตอนนี้ยังรู้สึกไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องนั้นเท่าไหร่นะ อ่ะคุณผู้ชมเรา mercy เลยได้ไหมไว้ชีวิตเนาะไม่ได้นะคุณผู้ชม มันยังไม่ยอมคุณผู้ชมวาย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  คุณผู้ชม แย่แล้วคุณผู้ชมทำอย่างไรดีล่ะ act เราต้องทำ act ให้มันดีกว่านี้เหรอ เราเชียร์อีกทีนึงก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เราก็เล่าเรื่องตลกให้กับ Napstablook ฟังนะคุณผู้ชมนะ ฮีฮีหัวเราะนิดนึงแล้วนี่ น่าจะดีแล้วไหมคุณผู้ชมนะ ตายแล้วคุณผู้ชม ดูเหมือนการให้กำลังใจของเราเนี่ยจะทำให้อารมณ์ของ Napstablook เนี่ยดีขึ้นมาอีกครั้งนึงแล้วนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไว้ชีวิตแล้วคุณผู้ชมเอ้ายังไม่ได้เหรอมันก็บอกฉันสบายดีขอบคุณแล้วนะ คุณผู้ชมยังไม่ได้อีกเหรอ ทำไมล่ะ มันก็ดูดีแล้วนี่หรือต้องเชียร์อีกคุณผู้ชมเชียร์อีก Napstablook ต้องการที่จะแสดงให้เราเห็นอะไรบางอย่างนะคุณผู้ชมนะ ขอลองหน่อยนะ อ้าวแล้วทำไมลอง เขาเรียกมันว่า Dapple <laughs> เธอชอบหรือเปล่าล่ะอ่ะถ้าแบบนี้ฉันชอบเพราะว่าฉันปลอดภัย <laughs> อีกNapstablook เนี่ยก็รอเฝ้ารอเลยนะกับการตอบสนองของเราเราจะตอบอย่างไรบ้างคุณผู้ชม เราตอบเชียร์เลยจ้าเราชอบจ้า โอ้จีอ่ะอุ๊ยคุณผู้ชมจบแล้วคุณผู้ชม โดยปกติเนี่ยฉันก็มักจะมาที่นี่นะเพราะว่าไม่มีคนอยู่แถวนี้เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยฉันก็ได้พบกับใครบางคนที่ใจดี จุดจุดจุด โอ้ ฉันนี่พูดไปเรื่อยอีกแล้วนะ เดี๋ยวฉันหลีกทางให้เธอเองล่ะ ไปแล้วนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมซ้ายบนกับขวาเอาอะไรดีอะเอาบนดีกว่า นี่คุณผู้ชม <laughs> งั้นไปขวาก่อนนะ อันนี้มีหยักใยด้วยนะทำอะไรกับหยักใยได้ไหม อะไรเนี่ยดูเหมือนว่าหยักใยเนี่ยมันจะมีเงินอยู่ 21G นะคุณผู้ชมนะมีทั้งสิ้น8อันนะคุณผู้ชม ปล่อย 7G ไว้ในเว็บไหม ปล่อย เหรออ่ะ แล้วก็พวกแมงมุมก็เลยคลานลงมาแล้วก็ให้โดนัทกับเรานะคุณผู้ชม <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ อะไรวะ ปล่อย 7G 7G คืออะไรอ่ะคือชื่อแมงมุมเหรอ อ่ะได้โดนัทอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ <laughs> อะไรอะโดนัทอะขอดูหน่อยสิ อ๋อฮิล12 HP นะคุณผู้ชมโดนัทเนี่ยทำจากแมงมุมไซเดอร์นะ อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> วิคุณผู้ชมถ้างั้นเรา เอาอีกเราเอาให้ครบเลยคุณผู้ชม โดนัทหมดหรือยัง4แล้วคุณผู้ชมลีฟจ้า อ้าว อ๋อต้องเอาทองไปซื้อเหรอคุณผู้ชมทองหมด <laughs> ไม่รู้ โอ้ อ๋อถ้าเกิดเอาทอง 18G ทิ้งไว้ในเว็บเนี่ยเราจะได้ของอะไรบางอย่างกลับคืนมาว่างั้นเถอะ โอ้คุณผู้ชมมันก็เหมือนซื้อของว่างั้นเถอะนะเอาเราไม่รู้ อ๋อมันมีป้ายบอกทีหลังต้องอ่านป้ายก่อนนะคุณผู้ชมไม่ใช่ไปอ่านยาแมงมุมก่อน อันนี้แมงมุมอะไรเนี่ยแมงมุมขายขนมปังไงเนาะ โอ้ทุกอย่างทำโดยแมงมุมจริงๆนะคุณผู้ชมเงินเราหมดเลยเหรอ <laughs> คุณผู้ชมเราเสียใจ แต่เราก็ได้โดนัทมาแหละไม่เป็นไรคุณผู้ชมเป็นบทเรียน เธอน่ะลืมพลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ Spider Bake Sale เนี่ยอยู่ข้างล่างนั่นนะอ๋อไม่โฆษณาร้านแมงมุมขนมปังนั่นนะคุณผู้ชม มากินอาหารที่นี่ที่ทำจากแมงมุมสิสำหรับแมงมุมโดยแมงมุม คุณผู้ชมไปต่อ อันนี้ฟล็อกกิตนะคุยกับฟล็อกกิตก่อนเรบิตเรบิตฮ่า เพื่อนของฉันน่ะไม่เคยฟังฉันเลย เมื่อไหร่ก็ตามนะที่ฉันพูดอ่ะ พวกเขาน่ะก็จะเพิกเฉยกับคำพูดของฉันโดยการกด X <laughs> คุณผู้ชมเราไม่ได้เพิกเฉยนะเราฟังเขาตลอดนะนั่นแหละแบบนั้นแหละกด X แบบนั้นเลยเฮ้อ ก็นะอย่างน้อยเธอน่ะก็ฟังฉัน ใช่จ้ะฉันฟังเธอเรเบตเรเบตพูดเหมือนเดิมแล้วนะคุณผู้ชมนะ อ่ะงั้นเราข้ามข้ามข้ามไปดีกว่านะคุณผู้ชมนะ ไปดีกว่าคุณผู้ชม ไปแล้วอ่ะ พูดถึงคนนี้เหรอ อุ้ย เอ๊ะคุณผู้ชมนี่ตัวใหม่เนาะ My God ปีนคลายมาหานะคุณผู้ชมนะแอคนะคุณผู้ชมโมสมอลก่อนแล้วกันคุณผู้ชมโมสมอลเนี่ยเราจีบได้สายสะโพกนิดนึงนะ เซ็กซี่วิกเกิลนะอุ้ยว้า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 ย โอ้โอ้โอ้ โมสมอลกำลังครุ่นคิดอยู่นะคุณผู้ชมนะ เราไม่อ่านว่าเนี่ยไมกอสเหรอ talk อ่ะคุยกับไมกอสสิ ไมกอสตอบฉันไม่สนวายไม่สนก็อย่าโจมตีฉันเซ่ โมสมอลก็กำลังครุ่นคิดอยู่นะคุณผู้ชมนะ ไมกอสคุยอีกทีสิอุ้ยไมกอสบอกว่าฉันไม่สนอยู่ดีนะคุณผู้ชมนะว้ายโดนแล้วคุณผู้ชม อโรมาของลามเนี่ยของเจลาตินมะนาวนะคุณผู้ชมก็กำลังล่องลอยอยู่ในอากาศนะคุณผู้ชมนะ อโรมาของเจลาตินมะนาวนะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมเราลองเมอร์ซี่เลยได้ไหมเนาะ spare เลย ได้ตัวเดียวนะคุณผู้ชม โอเคหรือตัวเดียวก็ยังดีนะคุณผู้ชมเราหลบซ้ายก่อน <laughs> ไมกอสเนี่ยดูเหมือนจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลยนะในโลกนี้นะคุณผู้ชมนะไมกอส ท้องอีกคุณผู้ชมท้องอีกฮีย่า แต่ถ้ามันแค่นี้เราก็โอเคนะคุณผู้ชมนะ อ่ะคุยอีกได้ไหม ฮีย่า แล้วยังไงต่อล่ะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ถ้างั้นเรา mercy ดีกว่านะคุณผู้ชมเรา spare แล้วหนีได้แล้วคุณผู้ชมได้3ทองนะคุณผู้ชมนะ เอ๊ะตัวนี้ไม่ได้คุยนะคุณผู้ชมนะคุยก่อน ริบิตริบิต ฉันได้ยินว่านะฉันได้ยินมันนะว่ากด F4 เนี่ยจะไม่สามารถใช้ full screen ได้ แต่ว่าแล้ว F4 เนี่ยมันหมายถึงอะไรหรอ หมายถึงกบ4ตัวอย่างนั้นหรอ ฉันน่ะเห็นว่ามีกบมากสุดก็แค่3ตัวในห้องนี้เท่านั้นเองเท่านั้นเองแหละ น่ารำคาญจังเลยนะ ริบิต ไปต่อ มีแค่3ตัวนะริบิตริบิต ฉันน่ะได้ยินมานะว่าเธอเนี่ยใจดีมากเลยล่ะสำหรับมนุษย์น่ะ แน่นอนเลยนะว่าเธอก็คงจะรู้ใช่ไหมล่ะตอนนี้น่ะว่าพวก monster น่ะมันจะมีสีเหลืองอยู่ในชื่อของเธอด้วย เพราะถ้าเกิดเธอสามารถที่จะ spare ได้อ๋อคุณผู้ชมเราก็ว่า <laughs> สีเหลืองกับสีขาวต่างกันไงถ้าสีเหลืองปุ๊บแปลว่า spare ได้แล้วว่างั้นเถอะ แล้วเธอคิดว่ายังไงล่ะ ก็มีประโยชน์มากเลยกับแย่มากมีประโยชน์มากเลยจ้า มันมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมล่ะจำไว้นะการไว้ชีวิตเนี่ยก็แปลว่าเธอน่ะจะไม่สู้กับมันแล้ว บางทีนะวันหนึ่งเธอเนี่ยอาจจะต้องทำมันอยู่ดีนะถึงแม้ว่าชื่อของพวกนั้นจะไม่มีสีเหลืองแล้วก็ตามแปลว่าเราอาจจะต้องไว้ชีวิตถึงแม้ว่าชื่อของมันจะไม่ใช่ชื่อสีเหลืองใช่ไหมคุณผู้ชมนะ ริงโทรศัพท์นะคุณผู้ชมสวัสดีโทเรียโทรมา ฉันก็เพิ่งคิดได้นะว่ามันก็สักพักหนึ่งแล้วนะที่ฉันน่ะไม่ได้ ทำความสะอาดเลย ฉันน่ะก็ไม่ได้คาดคิดเลยนะว่าจะมีคนมาหาฉันเร็วขนาดนี้น่ะ มันก็เลยดูเหมือนจะมีอะไรมากมายเลยนะที่ฉันน่ะจะต้องทำที่นี่ที่นั่นเต็มไปหมดเลย เธอน่ะช่วยเก็บอะไรพวกนั้นมาให้หน่อยสิแต่ว่าอย่าขนอะไรพวกนั้นมาเยอะเกินกว่าที่เธอจำเป็นนะ บางทีนะสักวันหนึ่งอ่ะเธอเนี่ยอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่เธอชอบจริงๆก็ได้นะ เธอเนี่ยคงจะอยากปล่อยห้องของเธอเนี่ยให้อยู่ในกระเป๋าของเธอแบบนั้นแน่ๆเลยล่ะ คลิก อะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมนะ โทรหาอีกทีนะ สวัสดีโทเรียลพูดเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะ โอเคไปต่อเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ <laughs> มีอะไรนะคุณผู้ชม มีสวิตช์อยู่อันนึงนะ สวิตช์อยู่ไหนเหรออันนี้เดี๋ยวตกลงไปนะคุณผู้ชมนะ ไหนล่ะสวิตช์ ฮะ ไม่เห็นมีสวิตช์เลยแต่มีรอยปุอู้ My gosh my gosh มาอีกแล้วคุณผู้ชม อ๋อโมสมอนี่เราไว้ชีวิตโมสมอได้แล้วนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเรานั่นดีกว่าคุณผู้ชม เรา Mercy ไปก่อนนะคุณผู้ชม จะได้เหลือตัวเดียวนะคุณผู้ชมเราจะได้จัดการมันได้นะคุณผู้ชมนะ แต่ my god นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเรานะเอาจริงๆเนาะ my god คุย ฮิยา คุยเหมือนคุยดีแล้วนะเริ่มฮิยาเริ่มทักทายเราแล้วนะคุณผู้ชมนะMy god ยังไม่สนใจไม่สนไม่แคร์โลกอ่ะ my god ไปได้แล้วคุณผู้ชม Mercy spare ดีกว่าคุณผู้ชมนะชนะแล้วได้2ทองนะคุณผู้ชมนะ เราหาสวิตช์ไม่เจอนะคุณผู้ชมนะ ตกไปที่นี่เหรออ๋อสวิตช์อยู่ห้องซ้ายบนนะคุณผู้ชมอุ้ยคุณผู้ชมแต่เจอตัวนี้อ่ะคุณผู้ชมเลยไปคุยกับตัวนี้อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ เวจทอยนะคุณผู้ชมออกมาจากผืนแผ่นดินนะคุณผู้ชมเวจทอย แอ็กซีเวจทอย ดีวาวนี่กินนะคุณผู้ชมนะเช็ค talk dinner dinner คืออะไรลอง talk ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะพืชน่ะมันคุยไม่ได้หรอกนะไอ้เจ้าทึม <laughs> มาด่าฉัน เวจทอยเนี่ยหัวเราะเสียงแหลมเบาๆนะคุณผู้ชม <laughs> มาหัวเราะเยาะฉันเหรอฉันอุตส่าห์คุยด้วยเอาเวจทอยคุยไม่ได้ dinner dinner นี่คืออาหารเย็นเหรอกินดินเนอร์กันไหมเวจทอย อ๋อเราเนี่ยก็ลูบท้องของเรานะคุณผู้ชมนะและเวจทอยเนี่ยก็ให้อาหารที่ดีต่อสุขภาพ เอากินอาหารสีเขียวนะว้าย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 กินอาหารสีเขียวนี่ไงคุณผู้ชม <laughs> มันดูเหมือนจะมีกลิ่นเหมือนกับสตูแครอทแล้วก็ถั่วเลยนะคุณผู้ชมอุ้ยเวจทอยสีเหลืองแล้วปะ Mercy กันดีกว่านะคุณผู้ชมนะ ชนะแล้วได้4ทองนะคุณผู้ชมนะไปแล้วคุณผู้ชม ไปตรงไหนแล้วคุณผู้ชมอันนี้หรือเปล่าเนาะ ใช่ไหม สวิตช์ กดสวิตช์อุ้ยคุณผู้ชมตรงนั้นมีเวจทอยนะคุณผู้ชม กดสวิตช์แล้วคุณผู้ชมเราอยากได้อุ้ย เจอเวจทอยโผล่มาจากโลกอีกแล้วเหรอคุณผู้ชม เอาเวจทอยดินเนอร์ เราลูบท้องนะเวจทอยก็ให้อาหารที่ดีต่อสุขภาพกับเรากินอาหารสีเขียวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเพ่งเลยโอ้สีเขียวนั่นไงว้าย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 กินแล้วเหลือ11แล้วคุณผู้ชม Mercy ยัง spare แล้วคุณผู้ชมดีคุณผู้ชมเลือดเราเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมนะ ตายจริง คุณผู้ชมไปดีกว่าคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเราคุยกับผีตัวนั้นก่อนนะคุณผู้ชมนะ สวัสดี ฉันตกลงมาในหลุมอ่ะแล้วตอนนี้ฉันก็ลุกไม่ขึ้น ไปเถอะไม่ต้องรอฉันหรอก เดี๋ยวนะผีน่ะมันสามารถบินได้นี่นาจริงไหม <laughs> ก็ใช่น่ะสิ <laughs> โอ้อย่างนั้นเหรอ เอ้า <laughs> คุณผู้ชมถือว่าเรามาช่วยปลดปล่อยเอ้คุณผู้ชมด้านซ้ายเหมือนมีอะไรสีแดงๆอยู่มุมซ้ายนะคุณผู้ชมเราไปดูนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ ดูมุมซ้ายนิดนึงนะคุณผู้ชม Vegetoid อันนั้นไม่ต้องแล้วล่ะอันนี้อะไรนะคุณผู้ชมดึงขึ้นมาสิ เราเจอ ribbon นะริบบิ้นนะคุณผู้ชม ได้ริบบิ้นมาเพื่ออะไรอะริบบิ้นน่ะ Fade ribbon นะคุณผู้ชมนะ อ๋อเป็น armor มี defense 3ถ้าเกิดเธออะน่ารักมากกว่านี้แล้วก็นะ monster น่ะก็จะไม่โจมตีเราแรง อ๋ออย่างนั้นเหรอคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมถ้างั้นเราใส่สิคุณผู้ชมเราใส่ริบบิ้นไปเลย เราใส่ริบบิ้นแล้วนะเราจะได้มีความน่ารัก <laughs> และ monster ก็จะไม่ตีเราว่างั้นเถอะ อุ้ย ใครอีกอะไมกอสไมกอสไม่อะไรกับเราหรอกคุณผู้ชมถูกไหมแต่ว่าเราขอนั่นเราขอ Mercy ก่อนนะ จัดการโมสมอลไปตัวหนึ่งก่อนนะ จริงๆไมกอสก็ไม่ทำอะไรเราเลยนะคุณผู้ชมนะ โอเคคุณผู้ชมไมกอสเดี๋ยวเรามา talk ฮัลโหลฮิย่าแล้วคุณผู้ชมอัดเต้นเต้นไปนะจ๊ะอัดดิ้นดิ้นดิ้นไป ไมกอสก็ดูไม่ได้แคร์โลกอยู่ดีนะคุณผู้ชมอ่ะ Mercy และหนีดีกว่าไม่ใช่หนีไว้ชีวิตนะได้2ทอง คุณผู้ชมเราขอดู เวเจทอยอีกทีนึงนะคุณผู้ชมนะเราอยากรู้มันจะแตกต่างจากเมื่อกี้ไหมเนาะ ถ้าดึงขึ้นมาน่ะ ก็ไม่แตกต่างนะคุณผู้ชมนะแอคดินเนอร์จ้า รูปทองนะเวจทอยก็เลยให้กินข้าว ข้าวข้าว ข้าวสีเขียวสีเขียวนั่นไงนั่นแหละได้แล้ว โอเคแล้วก็ไปได้และ spare ดีกว่า โอเคได้4ทองจริงๆก็ได้ทองเยอะอยู่นะได้4ทองเนี่ย ไปดีกว่าคุณผู้ชมนะ เนาะนี่อุ้ยเจอตัวไหนกล่ะ ฮะลุกมาแล้วนะคุณผู้ชมนะลุกนะคุณผู้ชม pick on นี่แกล้งเหรอ Don't pick on ไม่แกล้งนะไม่แกล้งลุก ในที่สุดก็มีใครบางคนเข้ามา ว้ายอุ้ยคุณผู้ชมเหลือ8แล้วคุณผู้ชม ลุกเนี่ยมองจ้องมาที่เราเลยนะคุณผู้ชมนะหนีก่อน <laughs> เราเหลือ8แล้วนะคุณผู้ชมนะอุ้ยได้ทอง5นะคุณผู้ชม ลุกแอบรวยนะจ๊ะลุก คุณผู้ชมอันนี้อะไรเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นสวิตช์นะคุณผู้ชมกดเลยไหมกดเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมอ่านป้ายก่อนกันละกันนะ ประตูที่อยู่ถัดไปไกลๆน่ะมันไม่ใช่ทางออกหรอกนะ มันก็เป็นแค่ มันเป็นแค่สัญลักษณ์ที่เอาไว้หมุนมุมมองเท่านั้นเอง หมุนมุมมองเหรอ อันนี้เป็นสวิตช์เหรออ่ะกด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะ อะไรอ่ะกด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะ อ้าวคุณผู้ชมเว้ย อ้าวก็ อะไรอีกล่ะเนี่ยโอ้ เวเจทอยมา เดี๋ยวเรา Mercy ก่อนได้ไหมเอ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราดูก่อนเราโอ้โหไม่ได้สักตัวเลยนะคุณผู้ชมงั้นเราคุยกับไมโกสก่อนละกันนะคุณผู้ชม คุยกับไมโกสก่อนนะ อ้อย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 คุณผู้ชมเราจะตายแล้วอะ ดูเหมือนจะมีกลิ่นศัตรูนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมทั้งงั้นเราดินเนอร์ก่อนก็แล้วกันนะ เอาเวจทอย เอาอาหารสีเขียวให้เรากินก่อนนะเวจทอย ว้ายอันนั้นไงคุณผู้ชม อ้ออ้ออ้อ เหลือ5แล้วนะคุณผู้ชมเราจะตายไหมเนี่ย spare ก่อนนะ โอเค โอเคเหวี่ยงแขนไปจ้า ไม่ใช่เวจทอย แอคก่อนแอคก่อน แอคก่อน talk talk เฮียคุยกับเราแล้วนะคุณผู้ชม เฮียแล้วเฮียแล้ว แล้วก็อ่ะเมอร์ซี่หนีได้แล้ว ได้6ทองคุณผู้ชมเราว่าเรากินแล้วล่ะเดี๋ยวเราตายนะคุณผู้ชมนะ เอ๊ะมี bandage ด้วยเหรอคุณผู้ชม bandage นี่อะไรอ่ะ heal 10นะคุณผู้ชม เอานั่นเอาโดนัทเรามีโดนัทเยอะ โอเค17แล้วนะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชม อันนี้อะไรเนี่ย ถ้าเกิดเธออ่านอันนี้แล้วก็ กดสวิตช์สีฟ้านะคุณผู้ชมนะ สวิตช์สีฟ้าเหรอไม่มีอ่ะคุณผู้ชมไม่มีสวิตช์สีฟ้า อ้าวเจอ ไมโกสกับคลอโอเคเดี๋ยว เมอร์ซี่ก่อนอันนึงนะคุณผู้ชมนะ ไอ้ตัวนี้ก็ปล่อยให้มันเหวี่ยงแขนไปนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ แอคไมโกสคุยเฮียคุยกับเราแล้วคุณผู้ชม เฮียเฮีย เราก็เมอร์ซี่ได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ โอเคเมอร์ซี่ได้2ทอง คุณผู้ชมเราต้องหาสวิตช์สีฟ้าแต่มันไม่มีสวิตช์สีฟ้า เพราะฉะนั้นเรากลับไปกดสวิตช์สีฟ้าอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ โอเคกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะ อุ้ย เจอเวจทอยนะเวจทอย ดินเนอร์ ดินเนอร์มาจ้ะเดี๋ยวจะกินไอ้สีเขียวๆนั่นไงโอเค โอเครอดครั้งนี้รอดนะน่าจะเมอร์ซี่ได้แล้วไป โอเค กดสีฟ้าแล้วนะ แล้วไปยังไงต่อล่ะ ถ้าเกิดเธออ่านนี้แล้วก็กดสีฟ้าก็กดไปแล้วนะคุณผู้ชม เจอไมโกสอ่ะหนีก่อนหนีก่อน spare ลาลา just be yourself นะคุณผู้ชมเป็นตัวของตัวเองนะคุณผู้ชมนะ ไมโกสคุยฮิยาแล้วนะ โอเคแล้วไป แล้วก็เมอร์ซี่จ้ะ เราต้องแก้ puzzle ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ puzzle สีฟ้าคืออะไรเนาะ เรากดสีฟ้าแล้วว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมเราเห็นอะไรบางอย่างนะเราเห็นว่ามีสวิตช์สีฟ้าอยู่ข้างหลังเสา top pillar เสาด้านบนนะคุณผู้ชมเนี่ยเหรอ อ๋ออยู่เนี่ยเหรอคุณผู้ชมเราหาต้องนานเนี่ยคุณผู้ชมได้ยินเสียง clicking sound นะคุณผู้ชมนะ อ๋อสวิตช์สีฟ้ามาอยู่หลังเสานี่นะคุณผู้ชมนะ <laughs> หาต้องนานเนี่ยคุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมตัวนี้เลือดเราเหลือ10แล้วคุณผู้ชมนะ อ่ะดินเนอร์ก่อน โอ้ต้องบังคับให้ฉันกินผักตลอดเลยเนาะ โอ้ยเหนื่อยจังเลยคุณผู้ชมสีเขียวนั่นแหละ โอเค แล้วก็หนีตัวหนึ่งโอเคแล้วก็เหลือแค่ตัวเดียว อุ้ยอุ้ยหลบหลบมานี่ก่อน โอเคแล้วก็อ่ะกินผักต่อก็ได้ กินผักกินผัก กินผักกินผักสีเขียวสีเขียวนั่นไงนั่นแหละได้แล้วคุณผู้ชม เมอร์ซี่แล้วหนีแล้วคุณผู้ชม โอเคไปคุณผู้ชม อู้เจออะไรอีกแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ถ้าเกิดเธออ่านสิ่งนี้แล้วก็นะต้องกดสวิตช์สีแดงนะ อ่ะเชื่อได้เนาะกดแล้วกันสวิตช์เจออะไรอีกแล้ว อู้เจอลูกสองตัวนะคุณผู้ชม ลูกเนี่ยตัดสินใจที่จะมาแกล้งเรา เราก็ไม่แกล้งกลับนะคุณผู้ชมนะ โอเคอดทนนะเราจะไม่แกล้งลุกว้าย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 โอ้ยโดนแกล้งอยู่ดี <laughs> อ่ะลุกหนีสักตัวหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เหลือแค่ตัวเดียวลุกมันบอกฉันจับตามองแกอยู่นะ จะมาแกล้งฉันทำไมฮะ อ่ะเราจะไม่แกล้งลุกนะเราจะไม่แกล้งกลับนะคุณผู้ชมมีคนอื่นแกล้งมาเราก็อย่าไปแกล้งกลับเลยนะปล่อยเขาไปเนาะอย่าไปยุ่งกับเขา โอเคเมอร์ซี่ละจ้า ลาก่อนนะจ๊ะอ่ะได้10ทอง อ่ะกดสวิตช์กดเลยนะโอเค ไปเลยดีกว่าคุณผู้ชม คุณผู้ชมเราโทรหา Ariel ไม่ใช่ Ariel Toriel ดีกว่า ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยนะคุณผู้ชมเนาะ ไม่มีอะไรใหม่เลยอะไปซิให้ทำอะไร อ่านก่อนนะคุณผู้ชมอุ้ย ใครอีกแล้ว เวเจทอยคุณผู้ชมจัดการเวเจทอยก่อน เวเจทอยดินเนอร์ รูปท้องเอาผักมาให้กินซะเร็ว สีเขียวอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมนั่นแหละได้แล้ว <laughs> เวเจทอย spare แล้วโอเค ไอตัวนี้ก็เต้นไปเต้นแกว่งแขนแกว่งขาไปจ้ะ แล้วก็เมอร์ซี่เลยหนีเรียบร้อยได้6โกนะคุณผู้ชมอ่านก่อนนะอะไรเนี่ย ถ้าเกิดเธออ่านนี้ออกแล้วก็นะกดสีเขียว สีเขียวไม่มีสีไม่มีสีเขียวคุณผู้ชมอยู่หลังเสาอีกหรือเปล่า นี่ไง มีสวิตช์สีอะไรก็ไม่รู้อ่ะอ๋อได้ยินเสียง clicking แล้วนะคุณผู้ชม โอ้เจออีกแล้วเหรอ เจอเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะเวจทอย อ่ะดินเนอร์ คุณผู้ชมเราสงสัยถ้าเกิดเรากด devour จะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลอง devour ดีกว่าไหม เนาะโอ้ยโอ้ย อ่ะเดี๋ยวเมอร์ซี่เหลือให้เหลือตัวเดียวก่อน แล้วเราเดี๋ยวลอง devour ดูซิจะเป็นอย่างไร เนาะลองใหม่บ้างจะได้ไม่เบื่ออ่ะ devour เป็นไง เราพยายามที่จะกินเวจทอยนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่ได้อ่อนแอเพียงพอที่จะทำแบบนั้น <laughs> กินไม่ได้ว่างั้นนะ อ่ะโอเคงั้นเรามาหลบต่อดีกว่าคุณผู้ชมนะ ดินเนอร์จ้าขอกินผักจ้า โอเคแล้วก็ไหนผักจ้า ว้ายว้ายว้ายเกือบโดนนี่ไงผักเนี่ยแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ย เหลือก้าแล้วคุณผู้ชมไปดีกว่า โอเค คุณผู้ชมไปแล้วคุณผู้ชมไปห้องถัดไป ห้องถัดไป คุณผู้ชมไปไหนเนี่ยข้างบนหรือข้างขวา เอาข้างบนก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมมันควรจะมีแค่ห้องสั้นๆห้องเดียวถูกไหม นี่ไงโอ้ที่รักเนี่ยใช้เวลานานกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย อ๋อทอเรียลเจอทอเรียลแล้ว ฮะเธอมาที่นี่ได้ยังไงกันล่ะหนูน้อยเธอได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวฉันน่ะจะรักษาเธอเองนะ ฉันน่ะไม่ควรจะปล่อยให้เธออยู่เพียงลำพังนานขนาดนั้นเลย ฉันเนี่ยช่างไม่มีความรับผิดชอบเลยนะที่จะพยายามทำให้เธอประหลาดใจแบบนั้นน่ะ ก็ ฉันว่าฉันน่ะคงจะไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไปแล้วละนะ มาเถอะหนูน้อย เซอร์ไพรส์อะไรเราอย่างนั้นเหรอคุณผู้ชมเรากลับไปก่อนได้ไหม <laughs> คุณผู้ชม เรายังสงสัยเราไม่ได้ไปทางขวาเราขอไปเดินขวาก่อนได้ไหม โอ้เป็นประตูโอ้ยน่าจะไกลนะคุณผู้ชมถ้างั้นเราไปหาทอเรียลก่อนกันแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ทำ quest ทอเรียลก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวไปทางขวาเนาะ อันนี้อะไรเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะที่ต้นไม้นี้เนี่ยมีการผลิใบไม้ออกมาเนี่ยไอใบนั้นมันก็จะตกออกมาอยู่ดีนะคุณผู้ชม อ๋อคุณผู้ชม save ก่อนนะ <laughs> คุณผู้ชมเราได้เห็น บ้านเล็กๆที่น่ารักนะอยู่ในซากปรักหักพังทำให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคุณผู้ชม save นะคุณผู้ชมนะ save นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ